สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนกันวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คุณครูปณิสราคำมูลค่ะ โรงเรียนวัดบางไกรนอกแย้มพร้อมอุปถัมภ์ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในบทที่ 1 นะคะจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะคะเด็กๆ การนับทีละ 2 ค่ะ จุดประสงค์ นับและบอกจำนวนของสิ่งต่างๆ โดยการนับทีละ 2 มาดูพัฒนาความรู้กันนะคะเด็กๆ นักเรียนสังเกตไหมคะ คุณครูมีเหรียญที่วางอยู่บนโต๊ะค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันนับเหรียญที่อยู่บนโต๊ะนะคะ เราลองนับทีละ 1 ดูค่ะ เริ่มจาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 จะมีเหรียญทั้งหมด 30 เหรียญ เด็กๆเห็นไหมคะ ต่อมาถ้าเราแบ่งเป็นกองละคะ กองละ 10 เราจะนับอย่างไรนะ เรามาช่วยกันนับค่ะ 10 20 30 เราจะมีเหรียญทั้งหมดอยู่ 30 เหรียญค่ะ การนับสิ่งต่างๆ นอกจากนับทีละ 1 ทีละ 10 แล้ว อาจนับได้ทีละ 2 นะคะเด็กๆ อย่างเช่น 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 เด็กๆ เห็นไหมคะ จะมีเหรียญทั้งหมด 30 เหรียญค่ะ ต่อมาเรามาช่วยกันนับทีละ2ดูนะคะ เอ๊ะ มีโบทั้งหมดกี่อันนะ เด็กๆเรามาช่วยกันนับทีละ2ค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 เพราะฉะนั้นมีโบทั้งหมด 14 อันค่ะ และกิฟต์ล่ะคะ เราลองมาช่วยกันนับกิฟต์ดูไหมคะ เด็กๆ เริ่มเลยค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 เพราะฉะนั้นมีกิฟต์ 18 อันค่ะ เอ และแก้วน้ำล่ะคะ เรามาช่วยกันนับเลยค่ะ ทีละ2นะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 เพราะฉะนั้นมีแก้วทั้งหมด 24 ใบ เด็กๆนับตามครูได้ไหมคะ ต่อไปเรามาช่วยกันนับและบอกจำนวนค่ะ ขนมบ้าบิ่นเป็นขนมไทยชนิดหนึ่งที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวผสมกับมะพร้าวทึนทึกขูดเป็นฝอยและน้ำตาลทราย ผิงไฟด้านล่างและด้านบนให้สุกค่ะ เราลองมานับทีละจานกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แสดงว่าจาน1จานจะมีขนมบ้าบิ่นอยู่ 10 ชิ้น เรามานับทีละ 10 กันก่อนค่ะเด็กๆ 10 20 30 40 และ 42 44 แสดงว่าจะมีขนมบ้าบิ่นทั้งหมด 44 ชิ้นค่ะ ต่อไปเป็นขนมตาลกันบ้างนะคะ ในจาน1จานจะมีขนมตาลอยู่ทั้งหมด 10 ชิ้นค่ะ เริ่มจากเรานับทีละ 10 กันก่อนนะคะเด็กๆ 10 20 30 และ 32 34 36 38 39 ค่ะ แสดงว่ามีขนมตาลอยู่ทั้งหมด 39 ชิ้น เด็กๆนับได้ไหมคะ ต่อไปเรามาดูขนมชนิดนี้กันบ้างค่ะ ขนมน้ำดอกไม้หรือขนมชักหน้า เป็นขนมไทยโบราณ มีรอยบุ๋มอยู่ตรงกลาง เกิดจากการนำถ้วยตะไลไปนึ่งให้ร้อน ก่อนที่จะเทส่วนผสมลงไปค่ะ เรามาดูกันนะคะ ในจาน1จานจะมีขนมน้ำดอกไม้อยู่กี่ชิ้นค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แสดงว่าจาน1จานจะมีขนมน้ำดอกไม้อยู่ทั้งหมด 10 ชิ้น เราลองนับทีละ 10 กันก่อนนะคะเด็กๆ 10 20 30 40 50 60 62 64 66 และ 67 ค่ะ จะมีขนมน้ำดอกไม้ทั้งหมดอยู่ 67 ชิ้น เด็กๆนับได้ไหมคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ การนับสิ่งต่างๆ อาจนับทีละ 2 ดังนี้ เริ่มจาก 2 4 6 8 10 12 ไปเรื่อยๆเลยค่ะเด็กๆ การบ้านสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานเรื่องการนับทีละ 2 ค่ะ นักเรียนสามารถทำไปลงในสมุดได้เลยนะคะเด็กๆ ตัวอย่างในการเขียนการนับทีละ 2 ค่ะ เช่นข้อ 1 นักเรียนตอบเลยค่ะ คุณแม่มีเห็ดอยู่ทั้งหมดกี่ดอก เด็กๆก็ลองนับเห็ดในข้อ 1 ดูนะคะ แล้วนำคำตอบเติมใส่ลงในสมุดได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครู จะให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะ และถ่ายรูปมาส่งคุณครูค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ บ๊ายบาย